ทุเรียนนะครับที่อายุ 60 วันขึ้นไปนะครับสวนผมก็จะปรับสูตรนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็จะใช้เป็น 8 24 24 เนาะตั้งแต่ ระยะไข่นกกระทาเรื่อยมาจนถึงกระปานกระป๋องนมนะครับเมื่อเข้า 60 วันหรือประมาณสักขวดโค้กใหญ่เนี่ยเราก็จะปรับสูตรนะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็น 15 5 20 นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นของแรมปาเทคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซัลเฟตด้วย คือเขาจะมีตัวธาตุรองนะฮะเอามาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งธาตุรองตัวนี้ซัลเฟตเนี่ยเหมาะสำหรับทุเรียนมากๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการปริมาณของธาตุรองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อที่จะเสริมคุณภาพของเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สีที่สวยนะครับ แล้วก็รสชาติที่เข้มข้นนะครับ ระยะ 60 วันสำหรับทุเรียนเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าเขาเบ่งพูได้เร็วนะครับ ผมเอามาใช้ในขนุนด้วยนะ เพราะว่าเขาก็เบ่งดีนะฮะ ระยะของทุเรียนในระยะนี้นะครับ เขาต้องการปริมาณธาตุอาหารที่เป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม ห้ามขาดเด็ดขาดนะครับ ตัวแคลเซียมโบรอนถือว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนเนี่ยใช้เยอะที่สุดนะครับ ดังนั้นแล้ว 2 ตัวนี้ห้ามขาด แมกนีเซียมก็จำเป็นนะครับ ยิ่งถ้าใครอยู่ในช่วงของใบอ่อน ติดใบอ่อนมาเนี่ยแมกนีเซียมเนี่ยช่วยได้นะครับทำให้ใบเขียวเข้มแล้วก็ พร้อมสำหรับการปรุงอาหารนะครับ สูตร 15 5 20 นะครับ จึงเป็นสูตรที่ผมเลือกใช้ในช่วงของการเบ่งพูขยายพูสำหรับทุเรียนนะครับ เรื่องของน้ำก็จำเป็นนะครับสำคัญเลย